เปลี่ยนจากมอทอสสายแทงให้เป็นมอทอสสาย assassin สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคย วันนี้เรามา test ในเรื่องของมอทอสบวกพลังแฝง Holy Thunder นะครับ ซึ่งจะเล่นกับ ulti มันจะได้ burst แรงๆไปเลยนะครับครั้งเดียวแบบปุ้ม นะครับผมครั้งก่อนเราได้เอาพลังแฝงรากไม้แต่ว่ามันยังแรงไม่พอนะครับ คลิปนี้เราจะมาวิจัยกันเพิ่มนะครับผมโดยที่เราเอา แบบนี้ครับผมกระโดดย่ามกระหม่อมเรากลายเป็นสายล้วงไปแล้วครับ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับกลับมากับมอทอสอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปก่อนผมได้เล่นเป็นพลังแฝงรากไม้แต่ว่าวันนี้ผมได้เอาเวด้ามาหรือว่า Holy Thunder นะครับเพื่อ ulti burst ไปเลย ว่า นี่เพื่อนเราอยู่นี่ก็ offlane ประมาณนี้ครับในช่วงแรกในช่วงซีซั่นนี้ <laughs> เพื่อนมาเราต้องรุมนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มาเราก็จะไม่เล่นนะจ๊ะ หลายนี่คือมอทอสสายเวทนะครับเรามาลองอีกฉบับหนึ่ง เราจะเล่นเป็นสาย burst ไปเลยก็อาจจะออกสมุดเขียวนะครับ ตามนั้นเลย โอ้โหโดนล้อม โดนตำรวจล้อม ดูแล้วมาถอยพี่โอ้สายอุ้ย ออกนี่โอเค ริกเตอร์น้องชาย พี่ชายใหญ่ โดนปาดไปหนึ่งทีแล้วเพื่อนเรามาไง แฟลชชีบูทไปครับ หลบมันหนึ่งทีแล้วหนึ่งจังหวะเราก็ไปก่อนเผา หลอด skill 2ไม่แรงเลย อุ้ยเกือบโดนมือ เอาล่ะเราจะเอา skill 1เข้าไปแตะ creep แล้วก็เข้าไปชน มาหรอก ตามสูตร เฮ้ยไม่เอาสูตรนี้ โอ้โหมันกันไปแล้วต้นเกม เหมือนเดิมนะครับเป็นคอนเทนต์ขำๆผมจะไม่ขึ้น rune item พลังแฝงไม่ขึ้นให้นะครับ ไม่ขึ้น สะบัด อ้าว อ้าว เอ้ยเดี๋ยวขอเพื่อ
An enemy has been defeated.
โอ้เจ้าตังซะหน่อยเราจะรีบปิวนะครับ ชิ้นแรกก็ฟังมาได้กันอ่ะพูดเลย Desolate Protect Stain เผื่อใครอยากเสียดาวนะเผื่อใครอยากเสียดาวนะครับย้ำอีกที Desolate Protect Stain นะครับแล้วก็รู้ไอเทมพลังแฝงเนี่ยเป็นเหมือนพวก Ras เลยนะครับจะเป็น Holy Thunder แบบ burst ตุ้มตุ้มเดียวนะครับแรงแรงประมาณนี้แล้วก็ไอเทมนะฮะอาจจะเป็น Boomstick เจาะเกาะพวก สมุดเขียว ประมาณนี้ ถามว่าทำไมใส่ Protect มาตรงกลางอยากได้ในเรื่องของเลือดกับมอตอเท่านั้นนะครับใครอยากได้วิ่งไวกว่านี้โอ้โหสปิริตนะครับ ใครอยากได้แบบให้มันบางกว่านี้สปิริตนะครับ รีด <laughs> เอาล่ะฮะ มีหนุกเนี่ยมีหนานนะครับเกมนี้ RoV มันจะไม่ใช่เกมธรรมดาต่อไปมันจะสายนู่นสายนี่สายมั่วไปหมดแล้วมั่วตัวเหลง โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ โอ้มือ โอ้โหราชาปีศาจ มือแม่นซะด้วยแต่ว่าเก็บไปได้แล้วแต่สลิมนะครับสลิมเวียดนามเรา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครอยากเสียดาวเล่นเลยนะฮะ <laughs> ตามสุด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 ก็ต้องลงทรง ต้องเอา XQ มาด้วยนะจ๊ะในการ last shot แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็น damage เท่าไหร่นะ โอ้โห โอ้โหแยกเลยเพื่อนแยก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 กูไม่ใช่แทงนะเพื่อน โอ้โห ต้องมี ulti เท่านั้นครับ โอ้ในการ burst damage เราต้องมี ไม่ตาย
Has destroyed a tower.
โทษทีเพื่อนม้ามันยังติดอมตะไป กูเสิร์ฟ
Defeated an enemy.
กูแม่ มาดิวจุก <laughs> ช่วงนี้จุกบ่อยนะเราเอ้ย ล้าง โอ้โหช่วงนี้จุกบ่อยนะเราในชื่อก็ดบดน ถ้าสมองได้แค่นี้ก็อย่าเล่นแค่โอ้ยเปิดกันแล้วอายะ บ่ายะเหรออายะดีกว่าอายะอะไรเงี้ยอายะอะไรเงี้ย อันนี้คือการเคลียร์คลิปในช่วงนี้นะครับคลิปก่อนผมจะออกเป็น เผามาด้วยนะจ๊ะแต่คลิปนี้ก็ไม่พงไม่เผาอะไรทั้งนั้นนะตุ้มเดียวตุ้มเลยครับโกโก้คลันเลยตุ้มหนึ่ง เดี๋ยวมาเลยครับ Evil Secret ถ้าฮีโร่เขาไม่ออก ของทอยเลยชิ้นนี้จะแบบเข้าเน้นๆเลยนะครับเน้นๆแบบถึงซวงอ่ะแบบว่าจะ ถึงซวง <laughs> ถึงซวงในครับ ถึงไส้นวง ไอ้ตัวนี้เราไม่เล่นไหวนี่มันแรงมากอ่ะ วิปักสวยเพื่อน เผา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  ใบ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  ใบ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 ตีตีตี you have defeated the enemy ต่อไปเราจะเล่นอะไรดีวะเพื่อนๆตอนนี้เรามีบูมแล้วตอนนี้เราบูมติ๊กนะ มีอีวิซีเคละนะครับ อย่างนั้นถ้าเป็นสาย burst ตาม damage เวทก็ มงกุฎ เดียเดมน่าจะเดียเดมไปเลย ก็ลอง test เหมือนเดิมนะครับลอง test เหมือนเดิม แค่ครั้งก่อนมันได้สนุกดีผมก็เลยมาเล่นอีกทีนะครับในพลังแฝงที่มันแรงขึ้น เราจะเล่นเหมือน assassin ล้วง จังหวะสองนี่ไม่ต้องลง จังหวะสองนี่ ม้าไม่ได้ ulti ลงนะครับ เพราะว่า damage เรา burst แรงเกิน ถ้าอยู่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 30% นะเพื่อนเท่าที่เห็นด้วยตาเปล่านะ แล้วก็บวกกับ execute ด้วยนะครับ ประมาณกระโดดแบบ 30% ตุ้ม 30% ตุ้มนะครับ มาเรามาฟาร์มกันต่อครับตอนนี้ เคลียร์ creep เคลียร์ creep เหมือนที่เอา rune tank มาไหมไม่ โอ้โห โดนว่ะ สวัสดีครับพี่ชายนายเจลผมเพิ่งเกิดมาพอดีเลยเพิ่งเกิดมาพอดีเลยครับ พี่ชายนายเจล พี่ก็เล่นเยอะเกิน <laughs> พี่ก็เล่นเยอะเกิน แฟลชชิบูทนี่ผมกะเอามา ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรวะลด cooldown นะเพื่อนๆลด cooldown ถ้าใครเน้นแรงจริงก็รองเท้าเจาะเวทไปเลย บายครับ วิทัน สุดโต่งครับตอนนี้สุดโต่งก็ถือว่ามันนะ มันจะเป็นสายล้วงครับมาตอนที่สายแทงกินต่อไป สวยนะแต่ไม่กล้าเข้าว่ะ แต่ว่าจังหวัด อ้าว ตอนนี้เยอะกว่า 30% ก็ตายครับเอาบายหน่อยเพื่อนถือว่าเพื่อนกัน ฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะกว่า 30% นะตอนนี้ ถ้าจำไม่ผิดถ้าดูไม่ผิดเมื่อกี้ว่ามันครึ่งหลอดวะน่าจะไม่ได้นะครับมาตอนนี้เรามีเดียเดมแล้ว ผมคิดว่าเราน่าจะออกเป็นสมุดเขียวต่อ สมุดเขียวต่อเลยอโพคาลิปน่าจะเป็นพวก passive ในการโจมตีธรรมดาเนาะแล้วพลังเวทมันก็มีแหละ แต่มันเป็นในเรื่องของการโจมตีธรรมดาซะมากกว่า เราจะเน้น ulti นะ ulti มอตอสเป็นเวทตามที่อ่านเลยมอตอส damage เป็นเวทนะครับ เราก็จะเน้นในการ burst ในเรื่องของ item นะครับ mana หมด อุ้ยครึ่งหลอดเอ้ยเต็มหลอดขอลองซะหน่อยลับ วิ ครึ่งหลอดปะ อุ้ยโซโล่ได้ เพื่อนมารับอุ้ยโซโล่ได้เลยนะผมตามต่อที่โซโล่ได้เลยนะ เอาเรื่องแล้วตอนนี้ ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาละ <laughs> ต้องมีสมุดเขียวว่ะเพื่อนๆผมคิดว่า solo queue ง่ายๆเลย ขอบใจไปครับตรงนี้ มีการเปิดแล้วกูโมงเลยว่ะเพื่อนครึ่งหลอด ครึ่งหลอดตอนนี้ รวมทั้งหมดนะครับครึ่งหลอดไอ item พลังแฝง execute ที่เอามานะครับคือตายมงนี่คือตายเลยนะครับ อ้าวเรื่องมันไปไหนวะ ดวงตาไม่ขึ้นไปไหนครับนี่ เอาโดดมาเฉยรอครับ โอ้โหครึ่งโลด <laughs> อ๋ออยู่นี่เดี๋ยวก็ถึงว่า อยู่ราชาปีศาจมันกระโดดเข้ามาทำไมผมช่วยเพื่อน ก็เดินมาแล้วมันไม่เช็คปกติมันต้องขึ้นใช่ไหมดวงตาถ้าเขาหนี มันอยู่ตรงโน้น <laughs> ได้หนึ่งแถมอีกหนึ่งมาช่วยเพื่อนนะได้หนึ่งแถมหนึ่ง เป็นโปรโมชั่นไป หลบเลย ถ้าจะให้ดีก็ต้องเล่นกับอเลสตูนะครับ เพื่อนจับแล้วเราก็ burst เลย ขวา ไม่ทัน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 โมไม่ทันเพื่อน ไม่อยากโดดด้วยเสียติฟรีเราไปโดด ตัวบาร์ดีกว่านะครับ เมื่อกี้ลัดมันก็ลัดได้มันก็ลัดได้เหมือนกันแหละ แต่เอาไปลัดตัวอื่นดีกว่าครับ จำไว้เราคือ assassin เราไม่ใช่แท้งแล้วนะครับเราคือ assassin แล้ว จับ เฮ้ยเพื่อน อุ้ยเชียบโอ้มัน damage ไปลดด้วย โอ้งานเข้าแล้วแล้วตายตอน14นาทีแบบนี้
An ally has been defeated.
ช็อตมาหลอกมันโดดพอดีไงแล้ว damage มันไม่โดนนะครับอันนี้สวยจัด สวยจริงครับผมคอสเรียไปแล้วแล้วเราเพิ่งได้สมุดเขียวไม่รู้จะโอ้โหจะได้เทรดไหมครับเฮียเกมนี้ มันเหลืออีกช่องหนึ่งถ้าอย่างนั้น สมุดเขียวอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นไปได้นะ เขาเพิ่งเกิดกัน เนื่องจากตอนแรกคีร่าก็เป็นคนดีเลยหลังๆมาตอนแรกที่เห็นกันใช่ไหมขอโทษครับผมพลาด หลังๆเริ่มไม่ใช่ละ หลังเริ่มมีปากมีเสียง <laughs> แล้ว ห่วงสุญญตาสีม่วง น่า timing ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการกัน creep ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็รอฝั่งตรงข้ามพลาดเมื่อกี้มีม้าพลาดมาตัวหนึ่งนะครับ มีม้าพลาดมาตัวหนึ่ง บน อุ้ยเชียร์แล้วเพื่อน จับได้ไหม โอ้ยไม่ได้เลยว่ะ สวยอยู่ตอนนี้ หยาบอยู่นะครับเขามี buff God Slayer มันจะมีเกราะสีขาวขึ้นมาอีกนะครับทำให้เรา burst ยากเข้าไปอีก ถ้าอยากรู้ต้อง burst ตัวบางๆครับ แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ creep ก่อนนะเพื่อน เคลียร์ creep แบบเคลียร์ creep เลย เม้มเคลียร์ creep ก่อน เกือบครึ่งหลอด ผมว่าครึ่งหลอดเว้ย ถ้าเน้นๆเลยนะ ครึ่งหลอดเว้ย ครึ่งหลอดคือโดดทีตายเลย
Shut down.
ถอยถอยถอยไหวละ ไหวละเคลียร์ creep ก่อนนะเพื่อนไหวละกูขอร้อง โอ้ย ได้ ไม่เคลียร์ใช่ไหมกูเคลียร์คน โอ้ยยำกระหม่อม เฮ้ยแต่มันสะใจดีนะ <laughs> เป็นมอตอสแบบเวอร์ชั่นใหม่ โคตรสะใจ โอ้ย โอ้ย เอานะฮะ ก็ผมจะให้เพื่อนๆลำบากไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราจะเคลียร์ creep แบบว่า 30 วินาทีน่าจะได้นะครับ น่าจะได้ <laughs> หมาม่วงมันยังไม่ตายเลย ยืนแบบว่าชิลจัด โอเค แล้วเลนเราหมาม่วงหมดแล้วไง นั่นน่ะสิจะวิ่งไงเพื่อน ผมว่า มันต้องแรงเท่านั้นเว้ย เราถึงจะพลิกได้ ขอให้เหลือสักเลนหนึ่ง ยังไงก็ได้ขอให้เหลือสักเลนหนึ่งอ่ะ ผมทำเลนข้างบนเห็นไหมมันเลนบนผมแตก ช้าสุดนะครับ ต้องทำเลนเอาไว้ ให้เหลือไฟหน้าด้วย ให้เหลือไฟหน้าด้วย ไม่ มีชิบหายแล้วมันเกิด ถอยมาก่อนมันเกิดเพื่อน โอ้ โอ้ ไม่หนา โอ้ยสมุดเขียวกู โอ้ยไม่หนา เรียกไหมครับ โอ้ เทว่ะเชื่อสองสมุดเขียวเพิ่งเทส แหม ต้นเกม ได้เดี๋ยวผมให้ของขวัญเขาแป๊บ ไอ้เชี่ย ก็เล่นกันมาอยู่ทั้งเกม พอจะแพ้มึงบ่นกู ไอ้นี่ไม่ใช่คนดีนะเนี่ย ไอ้นี่ไม่ใช่คนดีนะเนี่ย ทำให้แบบขอโทษคงขอโทษครับ ช่วงต้นเกม ไอ้นี่ไม่ใช่คนดี <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถามว่า มันก็จริงอย่างที่เขาพูดนะครับ แต่ว่าต้นเกมอ่ะคือไม่นำมามันไม่มีใครบ่นแล้วครับ พอจะแพ้ไม่หาเริ่มหาแพ้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับมอตอสสายแรงผมคิดว่ากระโดด 50% ยังไงก็ตายนะครับ ถ้าใครชอบที่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมจะเสียดายว่ะสมุดเขียวอันท้ายเพิ่งมาเลย